ช่องค่ะ
ใครจะอ่านคนแรก อ่ะคุณมาอ่านบทความเลย
ความอะไร
ไหนหน้าไหนของคุณ
ทางนี้
อ่ะโอเค
อ่านอะไร
อ่าน
ไปด้านล่าง
ใช่ ใช่ค่ะอ่านเลย
ทุกๆวันแก้วตาจะจัดข้าวของ
วางดีๆเวลา
เครื่องใช้
ชี้ด้วย
ของตนเองและของใช้ในบ้านเช่น ถุงเท้ารองเท้ากระเป๋า เสื้อผ้าปัดกวาดที่นอนพับผ้าห่มของตนเองและพ่อแม่ได้อย่างเรียบร้อยทุกวัน ส่วนวาลีชอบวางข้าวของไม่เป็นที่เป็นทาง เช้าวันหนึ่ง วาลีไปขอยืมถุงเท้าของแก้วตา แก้วตาสามารถหยิบถุงเท้าให้วาลีได้ทันที วันถัดไป แก้วตาไปขอถุงเท้าคืน วาลีหาถุงเท้าไม่เจอ แก้วตาจึงช่วยหาและบอกวาลีว่า ถ้าวาลีจัดข้าวของเครื่อง